อีกเรื่องหนึ่งที่ถือว่าสำคัญมากแล้วเราก็เน้นย้ำกันไปตั้งแต่เมื่อวานนี้คือเรื่องของโลกร้อนหายนะที่เกิดขึ้นกับทะเลเดือดด้วยนะคะก็เป็นสถานการณ์ที่ทำให้ค่อนข้างกังวลต่อผลกระทบที่เกิดขึ้นและหนึ่งในเหตุการณ์ที่เห็นภาพชัดในประเทศไทยและประเทศเพื่อนบ้านด้วยนะคะก็คือไฟป่าที่ลุกลามอย่างต่อเนื่องส่งผลให้ค่า PM 2.5 มันพุ่งสูงขึ้นด้วยค่ะโดยเฉพาะในพื้นที่ภาคเหนือตอนนี้ค่อนข้างน่ากังวลถึงขั้นว่าคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีก็ทวิต X ตั้งแต่เมื่อวานนี้เป็นห่วงสถานการณ์ของไฟป่าและเตรียมที่จะเดินทางลงไปที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะหลังจากที่เสร็จภารกิจจากต่างประเทศในวันที่ 15-16 มีนาคมนี้ด้วยนะคะโดยย้ำว่าจะลงมาแก้ปัญหาด้วยตัวเองค่ะขณะที่สถานการณ์ของไฟป่าเมื่อวานนี้ไม่ว่าจะเป็นที่เชียงใหม่หรือที่แม่ฮ่องสอนไฟป่ายังคงลุกลามต่อเนื่องเจ้าหน้าที่ก็ต้องเร่งพยายามช่วยกันดับไฟตลอดช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานะคะเพื่อไม่ให้ค่าฝุ่น PM 2.5 มันเพิ่มขึ้นไปมากกว่านี้ค่ะเมื่อคืนที่ผ่านมาคุณโกวิทบุญธรรมผู้สื่อข่าวจังหวัดเชียงใหม่รายงานนะคะว่ายังคงเห็นการลุกลามของไฟป่าที่เชียงใหม่และแม่ฮ่องสอนต่อเนื่องตลอดทั้งคืนเจ้าหน้าที่ยังคงปฏิบัติการเข้าไปดับไฟป่าอย่างต่อเนื่องนะคะเพื่อจะลดค่าฝุ่นละอองที่อาจจะพุ่งสูงขึ้นเนื่องจากป่าอยู่ในเขตอำเภอแม่แตงก็เป็นป่าอีกแห่งหนึ่งที่อยู่ใกล้เมืองและส่งผลกระทบต่ออากาศที่เมืองเชียงใหม่ด้วยจุดความร้อนวันที่ 11 มีนาคมของเชียงใหม่พบจุดความร้อน 198 จุดและเกือบทั้งหมดเกิดในพื้นที่ป่าค่ะดังนั้นการเฝ้าระวังและการลาดตระเวนของเจ้าหน้าที่ยังคงทำต่อเนื่องนะคะเพื่อป้องกันและปราบปรามผู้กระทำความผิดไม่ให้ปัญหาหมอกควันส่งผลกระทบต่อประชาชนได้ค่ะ ส่วนที่อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนตรงนี้ก็ยังพบว่ามีไฟลุกลามในหลายพื้นที่คาดว่ายังคงลามต่อเนื่องไปจนถึงวันพรุ่งนี้ด้วยจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะยังคงมีฝุ่นควันปกคลุมในพื้นที่มีข้อมูลจากจิสด้าที่พบว่าจุดความร้อนเกิดขึ้นจำนวนมากเลยค่ะ สถานการณ์ไฟป่าตอนนี้ยังคงลุกลามนะคะส่งผลให้แม่ฮ่องสอนลำพูนลำปางเชียงใหม่เชียงรายติด 5 อันดับแรกของจังหวัดในภาคเหนือที่มีค่าฝุ่นอยู่ในระดับสูงที่สุดค่ะโดยวันนี้มี 15 จังหวัดในภาคเหนือเลยนะคะที่ค่าฝุ่นยังแตะระดับสีแดง และช่วง 9 สัปดาห์แรกของปี 2567 ก็มีการรายงานออกมาว่าเราพบจำนวนผู้ป่วยที่เกี่ยวข้องกับมลพิษทางอากาศเนี่ยมากกว่า 1.5 1.6 ล้านคนแล้วนะคะ คุณผู้ชมจะเห็นว่าฝุ่นควันในพื้นที่ภาคเหนือหนักจริงๆนะคะโดยเฉพาะที่จังหวัดเชียงใหม่เองก็ถือว่าเป็นต้นแบบหนึ่งในการบริหารจัดการไฟป่าและฝุ่นควันระดับประเทศเรียกว่าเชียงใหม่โมเดลค่ะซึ่งนายกรัฐมนตรีเองก็เคยอ้างอิงถึงโมเดลนี้นะคะว่าควรใช้เดินหน้าในการแก้ปัญหาฝุ่นด้วยคือจุดเด่นของโมเดลนี้เนี่ยก็คือการให้ทุกภาคส่วนเข้ามาช่วยกันแก้ปัญหา ปรากฏว่าในช่วงสถานการณ์ฝุ่นควันที่หนักๆที่ผ่านมาเนี่ยลดค่าฝุ่นได้จริงนะคะแต่โจทย์ท้าทายคือต่อจากนี้จะเป็นฤดูการเผาในทางการเกษตรด้วยก็เป็นโจทย์ยากและโจทย์ท้าทายค่ะที่จะร่วมกันแก้ปัญหานี้ด้วยเพราะการแก้ปัญหาไฟป่าและฝุ่นควันเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะต้นตอสำคัญอย่างหนึ่งก็คือปัญหาความยากจนและการใช้ทรัพยากรในพื้นที่ด้วยทีมข่าวประมวลมาให้เห็นความพยายามในการร่วมมือกันแก้ปัญหาไฟป่าจากทุกภาคส่วนในพื้นที่เชียงใหม่ค่ะ
สถานการณ์ไฟป่าและฝุ่นควันในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่และภาคเหนือยังคงเกิดขึ้นต่อเนื่องหลายปี ต้นเหตุสำคัญหนึ่งของหมอกควันปฏิเสธไม่ได้ว่ามาจากการเผาทั้งจากพื้นที่ป่าและเกษตรกรรม ทำให้ 3 ปีที่ผ่านมาจังหวัดเชียงใหม่อบจ.เชียงใหม่สภาลมหายใจภาคเหนือพยายามยกระดับเชียงใหม่โมเดลยกระดับการจัดการเชื้อเพลิงและป้องกันผลกระทบจากฝุ่นควัน
ประการแรกก็คือการ ทำงานร่วมกัน คือการบูรณาการร่วมกันระหว่างราชการ ภาควิชาการ ภาคประชาสังคมภาคประชาชน ทุกภาคีเครือข่ายในจังหวัดเชียงใหม่ ที่เขาสนใจในเรื่องของอากาศสะอาด เราก็มาร่วมกันในการที่จะ ขับเคลื่อนในการป้องกันและแก้ไขปัญหาร่วมกันครับอันนี้ก็คือหลักการข้อที่1ข้อที่2ก็คือมันจะเป็นการทำงานแบบอาศัยเทคโนโลยี แล้วก็ตัวข้อมูล มาเป็นตัวสำคัญในการขับเคลื่อน
ที่ห้องประชุมอบจ.จังหวัดเชียงใหม่ที่นี่ถูกตั้งเป็นวอลรูมบัญชาการไฟป่าหมอกควันของจังหวัดเชียงใหม่ บริหารจัดการการเผาโดยใช้ข้อมูลวิชาการด้วยฐานข้อมูลทั้งปริมาณฝุ่นจุดฮอตสปอตและกระแสลมแบบเรียลไทม์
ไอ้พวกนี้มันก็จะเป็นข้อมูลในการที่ทำให้ซึ่งศูนย์อำเภอศูนย์ตำบลเขาก็มีข้อมูลนี้เหมือนกันนะเขาก็จะเห็นทำให้การอนุญาตในการบริหารเชื้อเพลิงเนี่ย เวลาไหนเหมาะเวลาไหนไม่เหมาะ ถ้า
ข้อมูลตัดสินใจ
เป็นข้อมูลตัดสินใจ
แม้จะมีความพยายามในการบริหารจัดการเชื้อเพลิงแต่ปัญหาไฟป่าและฝุ่นควันเป็นปัญหาที่จะต้องแก้ด้วยความร่วมมือจากทุกฝ่าย
เชียงใหม่โมเดลไม่ใช่เป็นเรื่องของแนวคิดแค่เพียงการเอาบริหารเชื้อเพลิงนะครับ คือการจัดระเบียบการใช้ไฟไม่ใช่จริงๆมันมีหลากหลายรูปแบบอาทิเช่น การมีส่วนร่วมในการทำงานร่วมกันเนี่ย มันจะทำให้เกิดประสบการณ์แนวคิดของทุกภาคีเครือข่ายที่เราพยายามจะดึงมาได้ เราต้องยอมรับว่าเราไม่สามารถที่จะเอาทุกคนมานั่งอยู่ในที่ที่เดียวกันได้แล้วมานั่งคิดเพราะมันก็จะหลากหลายมากเราก็เอาตัว represent อ่ะคือตัวแทนของแต่ละกลุ่มอ่ะ เข้ามาแล้วพูดคุยกันแล้วก็มาหาวิธีการ
ปัจจุบันจังหวัดเชียงใหม่ถือว่าประสบความสำเร็จระดับหนึ่งในการลดจุดความร้อนลดลงได้ถึง43%ในช่วงเวลาเดียวกัน สิ่งที่ท้าทายนอกเหนือจากการขับเคลื่อนปัญหาในจังหวัดและภาคประชาชน คือกลไกภาครัฐโดยเฉพาะพรบอากาศสะอาดที่จะเข้ามาเป็นพลังหนุนเสริมให้เชียงใหม่โมเดลขยายผลการแก้ปัญหาไฟป่าและฝุ่นควันให้ยั่งยืนต่อไป
นั่นคือความพยายามที่เกิดขึ้นในจังหวัดเชียงใหม่นะคะเป็น1ใน17จังหวัดภาคเหนือกับการแก้ปัญหาเรื่องการลดฝุ่น PM 2.5 ที่มาจากการเผานั่นเองค่ะคุณผู้ชมมีสถานการณ์ที่รองผู้ว่าเชียงใหม่เนี่ยเคยอธิบายเอาไว้นะคะว่าในเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์ปีนี้ถ้าเทียบกันกับช่วงเวลาเดียวกันของปีที่แล้วค่ะเขาพบว่าพื้นที่การเผาในเชียงใหม่ลดลงอย่างชัดเจนนะคะจากที่เคยเผากัน 200,000 ไร่เหลือประมาณ 60,000 ไร่ค่ะแต่พอเข้าสู่เดือนมีนาคมอย่างที่บอกไปช่วงต้นว่ามันเป็นฤดูของการเผาในทางการเกษตรด้วยสถานการณ์มันกลับน่ากังวลมากยิ่งขึ้นและบวกกับสภาพอากาศที่มีความแห้งแล้งและมีการลักลอบเผาด้วยก็ทำให้สถานการณ์น่าเป็นห่วงนะคะคราวนี้อยากชวนคุณผู้ชมมาดูภาพรวมตลอด4ปีที่ผ่านมากันหน่อยสำหรับจุดความร้อนของประเทศไทยพบว่ามันขึ้นขึ้นลงลงค่ะมีมากบ้างน้อยบ้างแต่มันเคยขึ้นสูงที่สุดไปอยู่ที่ 200,000 กว่าจุดเนี่ยในปี 2563 นะคะเนี่ยค่ะเป็นข้อมูลจากสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศช่วงปี 63 ถึง 66 จำแนกกันตามการใช้ประโยชน์ที่ดินจะพบว่าฮอตสปอตในพื้นที่ป่าไม้สูงที่สุดเลยค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ตามมาด้วยพื้นที่ทางการเกษตรโดยในปี 2563 จุดความร้อนเนี่ยพุ่งสูงไปอยู่ที่ 2.5 แสนจุดแล้วค่อยๆลดลงมาในช่วงของสถานการณ์โควิดนะคะแล้วก็พุ่งสูงอีกรอบหนึ่งในปี 66 ซึ่งตัวเลขของปี 66 นับเฉพาะถึงแค่เดือนเมษายนเท่านั้นก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงพอสมควรค่ะแต่ถ้าเราลองเจาะไปดูฝุ่นในภาคการเกษตรที่เกี่ยวข้องกับการเผาการเก็บเกี่ยวและการจัดการแปลงเราพบว่านาข้าวค่ะคุณผู้ชมนาข้าวนี่แหละมีสัดส่วนของการเผามากที่สุดเลยนะคะจุดความร้อนสูงสุดจากการเผาตลอด 4 ปีที่ผ่านมาก็คือนาข้าวเกือบ50%บางปีทะลุไปจนถึง 50% ด้วยซ้ำนะคะแล้วก็ตามมาด้วยข้าวโพดไร่หมุนเวียนแล้วก็อ้อยค่ะตามลำดับเลยนะคะ ถ้าดูนโยบายและมาตรการของรัฐในการจัดการกับฝุ่น PM 2.5 จากการเผาในภาคการเกษตรทั้งภายใน ประเทศไทยและประเทศเพื่อนบ้านในปี 62 นั่นก็คือการจัดทำแผนปฏิบัติการการขับเคลื่อนวาระแห่งชาติการแก้ไขปัญหามลพิษด้านฝุ่นละอองปี 62 ถึงปี 67 ค่ะโดยจะเน้นใน 3 มาตรการหลักด้วยกันนะคะ ก็คือเน้นอำนาจการบริหารจัดการเชิงพื้นที่แบบเบ็ดเสร็จ การเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการ ทบทวนมาตรการทางกฎหมายต่างๆ รวมถึงการป้องกันและลดมลพิษที่ต้นทาง หนึ่งในนั้นก็คือการกำหนดมาตรการการลดเผาในไร่อ้อยอย่างเป็นรูปธรรม ตัวอย่างเช่น มาตรการการสนับสนุนเครื่องจักรกลการเกษตรเพื่อแก้ปัญหาอ้อยไฟไหม้ การกำหนดพื้นที่ปลอดการเผา หรือการจำกัดให้โรงงานรับซื้ออ้อยไฟไหม้แต่สำหรับพืชอย่างข้าวค่ะ ที่พบว่ามีสัดส่วนการเผาและมีจุดความร้อนสูงสุด กลับไม่ได้มีการกำหนดเป้าหมายหรือมาตรการเฉพาะเอาไว้เลยนะคะ ที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมมีเกษตรกรหลายส่วนที่มักจะตกเป็นจำเลยสังคมเมื่อถึงฤดูของการเตรียมแปลงการปลูกและการเผานะคะ อย่างชาวนาก็ต้องยอมรับค่ะว่าการจัดการแปลงด้วยวิธีการเผาสามารถทำได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็มีราคาถูกด้วยแต่เกษตรกรจำนวนไม่น้อยนะคะ เขาก็ยอมรับค่ะ ว่าเขาต้องการที่จะลดปัญหาฝุ่นด้วยเช่นเดียวกัน แต่ว่ารัฐเองก็ต้องช่วยสนับสนุนให้ถูกทางด้วย ช่วยหันมาปลดล็อกปัญหาของเกษตรกรให้ตรงจุดด้วย วันนี้ค่ะ คุณนิตยากิรติเสริมศิลป์จะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดปราจีนบุรี ในช่วงปีที่ผ่านมาศูนย์ขยายพันธุ์ข้าวของชุมชนหันมางดการเผาค่ะ เพื่อจะช่วยกันลด PM 2.5 แต่พวกเขาก็สะท้อนว่ามันก็มีข้อจำกัดอยู่เหมือนกันค่ะ
1-2 สัปดาห์ที่ผ่านมานาข้าวหลายแห่งในเขตอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีต้องกลายเป็นสีดำทั่วทั้งทุ่งเพราะต่อสั่งถูกเผาเพื่อเตรียมแปลงนา ยกเว้นก็เพียงแปลงนาของชยพลชาวเมืองศรีวสุประธานศูนย์ข้าวชุมชนจังหวัดปราจีนบุรีเกือบ100ไร่ในพื้นที่แปลงนาต้นแบบแห่งนี้ที่ไม่ถูกเผา พื้นที่นี้อยู่ในหมู่ที่ 5 ตำบลวัดโบสถ์อำเภอเมืองปราจีนบุรีที่ปลอดการเผาแต่ใช้ประโยชน์จากฟางข้าวแทน
มันจะมีจุดจุดเดียวที่เป็นไฮไลท์ไข่แดงในพื้นที่เป็นหมื่นหมื่นไร่ที่จะไม่มีควันขึ้น ที่ เจ้าที่เกษตรเจ้าที่ศูนย์วิจัยจะไม่วิ่งมาดูแปลงนี้เด็ดขาดเพราะไม่มี ความร้อนขึ้น ดังนั้น วิธีการ ที่ผมตั้งใจทำคือผมอยู่กับกรมการข้าว นะฮะเป็นการ ช่วย ปัญหาแก้ปัญหาคิดวิธีการแก้ปัญหา ที่ เกษตรกรนั้นตกเป็นจำเลยสังคมทำนาผู้ทำนาเป็นว่าข้าวน้ำลึกเนี่ยทำยังไง แล้วก็ลองหาวิธีการเพื่อจะไปนำเสนอไปพูดคุย อธิบายให้กับเจ้าที่กรมการข้าวได้รับรู้ ผมก็พามาแล้วศูนย์วิจัยก็พามาแล้วเก็บข้อมูลแต่ว่าข้อมูลนั้นอ่ะ มันก็ จะไปปรุงแต่งยังไงผมไม่รู้ นะฮะแต่ณเวลาเนี้ยทางนักข่าวเรื่องอะไรมาดูเนี่ยเห็นสภาพวันเนี้ยมันทำได้นะ
ฟางข้าวที่กลายเป็นวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร กลายเป็นสินค้ามีมูลค่าเพิ่ม ด้วยการจัดการฟางอัดเป็นฟางก้อน แต่ก่อนหน้านี้ต้องมีการปรับพื้นที่นาด้วยระบบเลเซอร์ ซึ่งต้องอาศัยเครื่องจักรและอุปกรณ์ต่างๆ เพื่อการจัดการแปลงนาข้าว นอกจากมูลค่าเพิ่มที่ได้ ยังช่วยลดการเผา หากรัฐบาลส่งเสริมก็จะช่วยลดปัญหาฝุ่น PM 2.5 ได้มาก
ต้อง มา request กับกลุ่มตั้งปัญหากับกลุ่มว่ากลุ่มตรงนี้มีปัญหาถ้าเราจะลดละเลิก ในเรื่องตรงนี้จะทำยังไงหนึ่งเครื่องจักรกลเทคโนโลยีใหม่ๆที่ต้องมาสนับสนุนเครื่องอัดฟางรถยนต์เล็ก นะฮะแล้วก็เพื่อนเครื่องตัดต่อสั่ง ตัวสำคัญที่สุดคือเครื่องตัดต่อสั่ง นะที่ผมเอามาทดลองเนี่ย มันจะตัดแล้วมันละเอียดมันจะถึงรากนะถึงต้นตอ แล้วเวลานั้นนะมันก็ไถพอเวลานั้นก็ไถกบไปเลยแล้วซากที่เหลือตอที่เหลือมันก็จะกลายเป็นปุ๋ยซึ่งตอนั้นนะมีแร่ธาตุเยอะมาก นะครับแร่ธาตุเยอะมากดังนั้นแล้วฟางก็ ที่เป็นเศษวัสดุที่เหลือใช้ ก็ละ35 บาท
ก็ละ35 บาทที่เราเห็น
35 บาท ถ้าตอนนี้ผมส่ง35
35 บาท
บาทที่คนมาเอานะผมก็ขายไปเพื่อให้เขาไป คุมสวน
อ๋อเอาไปคลุมสวนทำอะไรได้อีกคะ
อย่างเดียวแล้วก็ให้อาหารปลาไปหมัก ทางนครนายกจะมาเอา เพื่อเอาจะเป็นอาหาร ลดต้นทุนในการทำอาหารปลาข้างบ่อ
โอ้โห
เขาไปหมักกับ ขี้วัวอะไรพวกนี้ตามสูตรของเขาอะนะ
แม้รัฐบาลจะประกาศเรื่องการลดก๊าซเรือนกระจกอย่างชัดเจน แต่ชัยพลมองว่าที่ผ่านมายังไม่มีการสนับสนุนอย่างชัดเจน เกษตรกรเองก็ทำเพียงลำพังไม่ได้ เพราะมีอุปสรรคเรื่องอุปกรณ์ ความรู้และค่าใช้จ่าย
ถ้าไม่เริ่มจากกลุ่มเนี้ยเครื่องไม้เครื่องมือมันสูง แล้วมันทำแล้วไม่คุ้มและปัญหาหลักๆหนึ่งที่เขาไม่อยากทำอะไรกันมากมาย ไม่ใช่ที่ดินของตัวเอง ปัญหาสำคัญ
ค่ะเมื่อเป็นที่
อยากทำแบบผมได้ไหมขุดร่องกันล้อมขุดร่องน้ำ อยากจะทำเปียกสลับแห้งได้ไหม มันทำได้ทั้งนั้นน่ะคือการช่วยลดคาร์บอนเครดิตอะลดก๊าซเรือนกระจก เปิดน้ำให้ไว ผมก็ได้แล้วผมก็ตั้งเครื่องเล็กแบบเมื่อกี้เนี่ย ผมช่วยทิ้งในบ่อตรงเนี้ยบ่อที่ผมขุดไว้ในบ่อจิ๋วเนี่ย ให้น้ำ ยุบไว มันก็ลดภาวะก๊าซเรือนกระจกก็ช่วยได้ทางหนึ่ง
แต่ในเมื่อไม่ใช่นาตัวเองก็กลายเป็นว่า
ทำอะไรไม่ได้
เกษตรกรคนนี้สะท้อนว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของเกษตรกรในการลดปัญหาฝุ่น แต่ก็ยังมีข้อจำกัด หากรัฐต้องการจะแก้ปัญหานี้ อาจจะต้องมีมาตรการและนโยบายสนับสนุนอย่างชัดเจน นิตยา เกรติเสริมศิลป์รายงาน
จากรายงานนี้ก็เห็นข้อจำกัดเรื่องของการเผาในนาข้าวด้วยนะคะคุณผู้ชมไม่ใช่แค่อ้อยอย่างเดียวแล้วที่เราพูดถึงว่ามันเป็นแหล่งกำเนิดสำคัญเหมือนกันของปัญหาฝุ่น PM 2.5 และอากาศที่ไม่ดีค่ะดังนั้นนโยบายและมาตรการของการลดการเผาในนาข้าวก็เป็นอีกประเด็นสำคัญด้วยที่รองศาสตราจารย์วิษณุอัฐวานิชเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านงานวิจัยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ให้ความเห็นเรื่องนี้ค่อนข้างเป็นห่วงและกังวลนะคะคืออาจารย์มองว่าควรที่จะเดินหน้าอย่างจริงจังเพราะถ้าดูจากสัดส่วนการเผาในภาคการเกษตรก็เห็นปัญหาเรื่องนี้ชัดเจนอยู่แล้วค่ะอาจารย์บอกด้วยว่าการแก้ปัญหานี้ต้องทำใน2รูปแบบด้วยกันนะคะภาครัฐเองก็ต้องเดินหน้ามาตรการด้วยอีกทางหนึ่งมาตรการความร่วมมือระหว่างไทยกับระดับอาเซียนก็มีความจำเป็นค่ะ สิ่งที่ทำได้เลยค่ะคือการเร่งออกกฎหมายอากาศสะอาดที่บูรณาการกฎหมายและการแก้ไขปัญหาของหน่วยงานต่างๆเข้าด้วยกันมีการเพิ่มมาตรการและเป้าหมายที่เฉพาะเจาะจงในการเผานาข้าวและไร่ข้าวโพดเพิ่มเติมจากปัจจุบันที่มีเพียงอ้อยเท่านั้นนะคะนอกจากนั้นค่ะก็ต้องมีการจัดระเบียบการเผาและเพิ่มบทลงโทษสำหรับผู้ละเมิดด้วยเปลี่ยนจากการช่วยเหลือเยียวยาแบบให้เปล่าเป็นการช่วยเหลือแบบมีเงื่อนไขกับเกษตรกรทำให้เกษตรกรมีแรงจูงใจในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเพื่อลดการเผา รวมถึงการรวมแปลงเพาะปลูกของเกษตรกรรายย่อยสนับสนุนให้เกษตรกรใช้เครื่องจักรกลทางการเกษตรเก็บเกี่ยวและจัดการแปลงอย่างทั่วถึงในราคาที่ไม่สูงผ่านเศรษฐกิจแบบแบ่งปันด้วยการพัฒนาตลาดการเช่าบริการเครื่องจักรกลทางการเกษตรให้เกิดการแข่งขันอย่างเสรีในทุกพื้นที่มากขึ้นค่ะมีตลาดสำหรับเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรเพื่อให้เศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรนั้นได้ถูกนำมาใช้ค่ะมีการพัฒนาระบบโลจิสติกจากแปลงเกษตรกรถึงมือผู้รับซื้อเศษวัสดุที่เหลือใช้เพื่อเป็นการลดต้นทุนทางด้านโลจิสติกการขนส่งด้วยนอกจากนี้ยังควรช่วยเหลือด้านการเงินด้วยค่ะเพื่อพัฒนาการใช้ประโยชน์จากเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรในอุตสาหกรรมขั้นสูงและพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานสำหรับการกักเก็บเศษวัสดุเหลือใช้ในทางการเกษตรควบคู่กันไปด้วยรวมถึงส่งเสริมการซื้อขายคาร์บอนภาคสมัครใจเพื่อเพิ่มผลประโยชน์ให้กับการจัดการเศษวัสดุเหลือใช้ในทางการเกษตร ส่วนมาตรการที่ต้องช่วยเหลือกันในระดับอาเซียนนะคะก็คือ ควรจะยกระดับความเข้มข้นในการร่วมมือโดยเร่งการทำศูนย์ประสานงานเพื่อควบคุมมลพิษข้ามพรมแดนของอาเซียน ควรจะมีการส่งเสริมการแก้ไขมลพิษทางอากาศ ไม่ว่าจะเป็นไทยเมียนมาลาวกัมพูชาและเวียดนามเพื่อให้การแก้ปัญหานั้น ง่ายค่ะแล้วก็มี การของบประมาณสนับสนุนจากบริษัทเอกชนและองค์กรระหว่างประเทศด้วยเพื่อร่วมกันจัดการปัญหานี้ค่ะ คุณผู้ชมคะอากาศสะอาดถือว่าเป็นสินค้าสาธารณะที่ภาครัฐจะต้องเป็นผู้นำมาใช้ในการแก้ปัญหาด้วยโดยคำนึงถึงสิ่งที่เป็นประโยชน์สูงสุดคือสุขภาพของประชาชนนะคะแน่นอนค่ะเมื่อวานนี้เราพูดถึงเรื่องของการแก้ปัญหามลพิษนะคะรู้รับปรับตัวเป็นเรื่องสำคัญที่จะต้องมีแนวทางที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะเพราะว่าการจัดการสิ่งแวดล้อมต่อไปนี้เนี่ยมันไม่สามารถแยกได้ระหว่างการพัฒนาในมิติของเศรษฐกิจและการพัฒนาของสิ่งแวดล้อมแล้วจะทำอย่างไรให้สองเรื่องนี้เดินคู่ขนานกันไปได้นี่เป็นโจทย์ใหญ่นะคะที่อาจจะต้องดูรอให้รัฐบาลเนี่ยมีนโยบายและมีการประกาศออกมาอย่างชัดเจนให้สองเรื่องนี้เดินคู่กันไปได้และการทำงานร่วมกับหลายภาคส่วนก็ยังมีความสำคัญและจำเป็นอย่างยิ่งนะคะ